สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง หลังจากที่ฝนบ่ตกมาหลายมื้อ อากาศฮ้อนอบอ้าวเนาะ มื้อใดก็ฮ้อนฮ้อน ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแต่เช้าเลยเนาะ ตกแฮงเลย มาหลายนี่ ฟ้าลงโต่งแล้วพี่น้อง ว่าฝนพระใส่ลูกได้ แต่ว่าฝนพระไอ้นั่น มิวกี้นอนสบายเลย อุ่นชุยๆ พี่น้องเอ้ย คันฮู้ว่าฝนสิตกก็บ่ฮุบเพิ่นมาแล้วมื้อนี้เนาะ หันมืนตาแล้ว ตื่นเสียงสังกะสีมันดังพี่น้องเอ้ย บัดฮุบมาแล้วเพิ่นว่าฝนตก มืดๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้เปิดไฟเนาะ เพราะว่าอันมันมืดฝนหั้นแหละ ละมื้อหาฮ้อนเอาหลาย เขาก็ว่า โอ้ย พากันจ่มเลย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อเนาะ น้ำบกเบิด ตกสมใจแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ถืกฮอดกระสัง ฝนตกแฮงมันกายออกไป นอนอุ่นตุ้ยๆ ว่าลูก ฮะ หล้าน้อยนอนอุ่นๆ บ่ เออ <laughs> นอนฟังเสียงฝนบ่ หลับต่ออีกแล้ว ไปโลด อากาศดี ลุกไป น้ำไหลเข้าตะล่างแล้ว ยามฝนดังไฟตะล่างบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เป็ดมันหากินอาหารเด้ น้ำหังคาเนาะ โต่งน้ำฝนไว้ใช้ ก็มีน้ำ มีแท็งหลายๆ อันเนาะพี่น้อง คักแล้ว จั่งสบาย อันนี้แท็งอันเดียวใช้คราวเดียวหนึ่งก็เบิดแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกบ่กี่มื้อหนึ่งก็เบิดแล้ว โอ้ แฮงลงมาอีกแล้ว แต่ว่าตกบ่เฮิงจักหน่อยก็เริ่มบ่มีฝนแล้วจักหน่อยเนาะ เพราะว่าอัน ฮ้อนยามอันนี้ก็แฮม 7 ค่ำ เดือน 10 ลาวแล้วพี่น้องเอ้ย เดือน 11 ออกมาจักหน่อยก็ เดือน 11 ลาวออกมาเนาะ แล้วก็บ่ค่อยมีฝนแล้ว เริ่มหมอกลงแล้ว เพราะว่าใกล้จะเกี่ยวข้าว ยามฝนบักหุ่งมันกะหน่วยสุกมันก็อยากเป็นราเบิดเนาะ อยากขึ้นรา อยากเปื่อย อยากเน่าพี่น้องเอ้ย มันคือยามแล้ง มันบ่ค่อยมีหน่วยงาม หน่วยสุกมันก็ได้ ข้างเฮือนค่ะ อันนี้ก็พอได้แก้อยู่ เห็นว่าก็ได้น้อยหนึ่งเนาะ มันก็ไหลตามนี่ไป บ่จั่งซั้นมันไหลลงสู่พี่น้องเอ้ย พอได้แก้ขัดไปก่อนพี่น้องเอ้ย เติมซ้ำมีเงินเฮ็ดกำแพงหม่องนี้แหละ อะไรมันหักแล้ว มันถล่ม ดินเจื่อน มันเลยเฮ็ดอย่างนี้หักลงไป บ่จอนเอาไม้กระบอกไม้ใส่ มันไหลใส่เหง้ากล้วย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าชั่วคราวไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย นี่ก็เปียกหมดเลย คันได้มุงก็คือจะไปเนี่ย อันนี้ยังบ่ได้มุงจักเทื่อเนาะ เวลาฝนตกก็เปียกเบิด เฮือนข่อยสิอยู่ด้านหลังเฮือนแม่เนาะ เฮือนเอื้อยสิอยู่ทางข้างเฮือนแม่ อ๋อ มันบ่มีพื้นที่นะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดด้านหลัง ทางพุ้นเป็นทางออก มีแต่มาก็เว้นมาทางข้าง พวกใบกะพงกะเพราก็อาศัยน้ำฝนหดให้ซี้แหละพี่น้อง เบิดฝนจั่งสิหดเองเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย กะด้อกะเดี้ยเลยนี่ ฝนตกแต่เหิงแล้ว น้ำท่วม น้ำไหลเข้าตะล่างเฮือนข่อยเบิดพี่น้องเอ้ย น้ำในหั่นมันล้นเข้านี่เบิดเนาะ ท่วมทางเลยพี่น้องพู้น ป๊าดโต้ ไหลลงพู้นเบิ่งแน่พี่น้อง แต่ฝนตกมาตกยามฝนปีนี้บ่เคยแบบว่าน้ำท่วมขนาดนี้เนาะ ไข่เป็ดข่อยอยู่ตะล่างคือสิมุ่นเบิดแล้วไข่เป็ด ป๊าดโต้ แม่มันฟักไข่พี่น้องเอ้ย ไข่เป็ดเน่าเบิดแล้วบัดนี้เนาะ ฝนตกแฮง บ่าวปุ๊กกี้ก็จักมาแต่ไส สั่นนาวหยิกๆ กะบอกกะบาบก็ได้ มาบ่าวคอนสาวจ่อยพี่น้อง จักเพิ่นแล่นมาแต่ไส มาแล่นหลบฝนอยู่ในเฮือน เอาดีๆ ก็จูดๆ อยู่พี้พี่น้องเอ้ย ฮะ เพิ่นก็ฮู้จักได้ เพิ่นก็ฮู้จักเข้ามาหลบฝนอยู่เฮือนเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ฮู้จักได้ว่าเป็นพี่น้องกัน <laughs> ฮู้จักอีกว่าส้นฝนอยู่นี่ ปกติมันตกกะบ่เคยน้ำไหลขนาดนี้ พอมันมาแล้วก็ฮุบบ่ทันเนาะพี่น้อง โอ้โต้ บ่เคยเห็นแบบว่าน้ำท่วมตะล่างข่อยขนาดนี้เนาะ อยู่นาคือสิปลาลงต้อนลงโต่ง หากบ่ค่อยมีปลาหลายดอกนาข่อยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต้ น้ำระบายบ่ทันเลยพี่น้อง น้ำท่วม ครั้งแรกที่ข่อยเคยเห็นน้ำท่วม หากะสิเคยเห็นน้ำท่วมเฮือนแบบนี้เนาะ โอ้ เศษขี้เหยื่อ เศษอีหยังพี่น้อง ป๊าดโต้ ข่อยกะมัวแต่ยากมิวกี้อยู่มุกอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย มุกอยู่เทิงเลย บ่ได้มาหาลงเก็บไข่เป็ด โอ้ย น้ำไหลเข้าฮังเป็ดข่อย ว้า นอนแมบน้ำอยู่เน่าเบิด อุตส่าห์ว่ามันไข่อยู่ตะล่างมันคงจะรอดเนาะ เพราะว่าปกติมันไข่อยู่เดิ่นพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าฝนสิแฮงขนาดนี้เนาะ ตกดนเนาะ น้ำไหลเข้าเบิดเลยกะบอก ในกะมังโตนั้นกะท่วมเบิดไข่เป็ดพี่น้อง กะมังกวบไว้เป็นบ่อนฮังเป็ดเนาะ แต่บ่ได้มีแม่มันอยู่ดอก มีแต่ไข่มัน นี่สิเป็นคอกรถ แล้วกะบริเวณพุ้น บ่อนกองเศษไม้ก็สิมีไข่เป็ด น้ำเข้าเต็มเบิดเลยพี่น้อง เสียหายหลาย ดินมันบวม ย่านแต่รถล้มนะพี่น้อง โอ้ บ่จักขี้เหยื่อใบตองมันไหลมาตามน้ำเนาะ ขี้ยงขี้เหยื่อพี่น้องเอ้ย น้ำจนล้นแท็งก์ออกเกียก ลึกพิล่ำเลย ข้างนี้น้ำท่วมเลยเฮือนข้อย ด้นพงด้นพื้นลอยไปกับน้ำเบิด เกินไป โอ้ เอื้อนเลยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เอื้อน 100% เนาะ ก็ยังตกแบบบ่ได้มิดใหญ่นะ แต่ก็ยังแฮงอยู่นะ โอ้โห ลูกมิวกี้เลาะตะล่างได้แล้ว นี่พลาดเนาะพี่น้อง น้ำมันแห้งอยู่แล้วก็พลาดแล้วนี่ โพดโพเลยนี่ น้ำจากหน้าตรงนั้นเนาะ มันสิสูงกว่าเฮือนเฮา เฮือนเฮามันเป็นต่ำ แต่ก็เคยถมหลายลบเลยพี่น้อง คันบ่ถมจักดีแฮงกะเต็กกว่านี้ เฮือนบ่าวพรแฮงบ่อยากคิดสภาพ พี่น้อง น้ำมันไหลไปตามแคมทางลงพุ้นละเนาะ เฮือนบ่าวพรกับเฮือนแม่เฒ่าเขามันแฮงเป็นบ่อนแหล่งน้ำไหลลง แฮงบ่อยากคิดสภาพเนาะ ขนาดเฮือนนี่เขาบ่ตกอีหลีร้อนบ่ไหลดอก กี้ก็นอนเทิงเติบแล้วก็ตื่นเลยพี่น้อง พอแล้วบัดนี้ โอ้ย ตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เกือบลอยไปตามน้ำกับกระสอบ ม่วนแล้วเป็ดนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอตัวลาไปแล้วเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย